ที่ลานอเนกประสงค์ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศกองทัพภาคที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กองทหารเกียรติยศมีการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกันทั้งกองทัพไทยมีความพร้อมเพรียงเข้มแข็งสง่างามสมพระเกียรติยศ ทั้งนี้นะคะตามที่กองทัพบกได้กำหนดให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกได้จัดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศเพื่อคัดเลือกหน่วยที่ดีที่สุดเป็นตัวแทนของกองทัพภาคจำนวนหนึ่งกองร้อยไปเข้าแข่งขันในระดับกองทัพไทยต่อไปค่ะ สำหรับการแข่งขันกองทหารเกียรติยศของกองทัพภาคที่สามนั้นจัดการแข่งขัน จากกองพันทหารราบกองพันทหารม้าและกองพันทหารปืนใหญ่รวม ยี่สิบสาม กองพันค่ะโดยมีกองทหารเกียรติยศที่ชนะเลิศระดับมณฑลทหารบกเข้าแข่งขันในระดับกองทัพภาคที่สามจำนวนสิบหน่วยซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสามสถานีหลักนะคะได้แก่สถานีการตรวจเครื่องแต่งกายและอาวุธประจำกายสถานีการตรวจสอบท่าอาวุธและสถานีการตรวจสอบตามลำดับพิธีค่ะ